The Standard Wealth Forum Catch the Next Curve Presented by SCB ค้นหาโอกาสที่ยังไม่มีใครเห็นกับผู้นำนักธุรกิจและนักลงทุนระดับโลกในฟอรัมครั้งแรกของ The Standard Wealth โอกาสของเศรษฐกิจโลกอยู่ตรงไหน ไทยตกขบวนการฟื้นตัวหรือไม่ บิตคอยน์คือสินทรัพย์ทางเลือกหรือฟองสบู่ที่รอวันแตก เราควรปรับพอร์ตอย่างไรเพื่อเติบโตท่ามกลางความตกต่ำ ร่วมค้นหาทุกคำตอบกับ สุพัฒนพงษ์ พันธ์มีเชาว์ ศุภวุฒิ สายเชื้อ ยรรยง ไทยเจริญ อาร์ม ตั้งนิรันดร จิราพร ขาวสวัสดิ์ จรีพร จารุกรสกุล ชัยรัตน์ ปัณฑุรอัมพร กวีวุฒิ เต็มภูวภัทร สรวิศ ศรีนวกุล เอกลาภ ยิ้มวิไล ศรชัย สุเนต์ตา ธณาพล อิทธินิธิภัค จัดเต็ม 5 เวทีเสวนา วันที่ 5 มีนาคม 2564 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมและลงทะเบียนรับชมได้ที่ TheStandardco.